สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2567 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำในวันศุกร์ปรับตัวสูงขึ้นกว่า 30 เหรียญท่ามกลางแรงซื้อเข้าอย่างหนักจากกองทุนทองคำ SPDR ในวันศุกร์ซื้อเข้า 16.66 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 877.4 ตัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่านักลงทุนพยายามที่จะปรับพอร์ตกองทุนทองคำ SPDR ให้สมดุลก่อนช่วงปีใหม่ ซึ่งบ่งชี้ว่าราคาทองคำยังถือเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนในปีหน้า ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เมื่อวันศุกร์เปิดที่ระดับ 108.48 จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง 107.59 ถึง 108.54 จุด และปิดที่ระดับ 107.82 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 107.71 จุด เรียกได้ว่าดัชนีดอลลาร์ยังแกว่งตัวอยู่ในโน้มทิศทางแข็งค่า ขณะที่ค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่าเล็กน้อย หลังจากเมื่อวันศุกร์อ่อนค่าไปที่ระดับ 34.65 บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 34.25 บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี ปรับตัวลดลง ติดลบ 0.02% มาอยู่ที่ระดับ 4.53% ในขณะที่อัตราผลพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 2 ปีไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ระดับ 4.317% โดยที่ส่วนต่างอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ 10 ปีมากกว่า 2 ปี เท่ากับ 0.21% แสดงให้เห็นว่า อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว รวมถึงทางด้านเศรษฐกิจของสหรัฐไม่ได้เข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยแต่อย่างใด ซึ่งจะเห็นได้ว่าสหรัฐได้เปรียบกว่าทุกประเทศในโลกนี้ แม้ balance sheet จะติดลบ แต่เศรษฐกิจยังคงแข็งแกร่ง รวมถึงการเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐของนายโดนัลด์ทรัมป์ที่จะเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากสหภาพยุโรป หากบรรดาชาติสมาชิก EU ไม่เพิ่มการซื้อน้ำมันและก๊าซจากสหรัฐ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำดูจะมี Technical Rebound ขึ้นมาหลังจากที่ร่วงลงไปทดสอบแนวรับระยะกลางแถวบริเวณ 2,600 เหรียญ ก่อนจะดีดกลับตัวขึ้นมายืนเหนือ 2,600 เหรียญได้อีกครั้ง เรียกได้ว่าราคาทองคำยังคงทรงตัวได้ดี และเริ่ม ลดความเสี่ยงในทิศทางแนวโน้มขาลง อย่างไรก็ดีราคาทองคำยังคงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นที่ระดับ 2,650 เหรียญ โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ 2,605 เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ 2,645 เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,615 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,655 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับที่ 2,630 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,670 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะกลางที่แข็งแกร่งอยู่ที่ระดับ 42,000 บาทต่อบาททองคำ ซึ่งคาดว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะหลุดร่วงระดับ 41,500 บาทต่อบาททองคำ เป็นไปได้ยาก โดยคาดว่าสิ้นปีนี้ราคาทองคำน่าจะปิดแถวบริเวณ 41,700 บาทต่อบาททองคำ โดยน่าจะมีศักยภาพในการปรับขึ้นตัวต่อได้ในปีหน้า สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับระยะสั้นที่ระดับ 42,350 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ 42,850 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 2,605 เหรียญ แนวรับที่ 2 2,595 เหรียญ แนวต้านที่ 1 2,645 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 2,655 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ